cybertice สวัสดีครับ ในวันนี้ทางเราจะมาสอนการใช้งาน Arduino เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิและความชื้น AHT สิบ สายสแตนเลสเชื่อมต่อแบบ I square C นะครับตัวนี้ก็พูดง่ายๆนะมันคือเซ็นเซอร์สำหรับการ วัดค่าอุณหภูมิและความชื้นนะสายเขาค่อนข้างที่ยาวไม่แน่ใจว่าสามน่าจะสามเมตรสายประมาณสามเมตรหัวเป็นสแตนเลสนะตัวนี้นะ ผมไม่แนะนำให้เอาไปใช้ ในที่ที่มันเปียกนะ ถ้าที่ชื้นอย่างในดินก็พอได้แต่ว่าอาจจะได้ไม่มากนะฮะเพราะว่าตัวนี้เขาไม่ไม่ได้กันน้ำโดยสมบูรณ์เนาะอ่าดังนั้นเวลาจะไปใช้ก็หลีกเลี่ยงที่ที่มันเปียกมากๆอะไรหรือว่ามีความชื้นสูงๆนะตัวนี้เชื่อมต่อง่ายฮะเชื่อมต่อแบบ I square C สี่เส้นแค่นั้นนะครับนะโอเคตัวนี้ หัวสแตนเลสอย่างที่บอกไปนะทำให้เขาสามารถวัด ค่าอุณหภูมิได้เร็ว และค่ามันจะค้างค่อนข้างนานเนื่องจากว่าสแตนเลสมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะสะสมความร้อนได้นะครับนะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นการใช้งานกันเลยดีกว่านะโอเคเริ่มต้นนะฮะให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกเข้าไปยังลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนี้นะฮะซึ่งเมื่อเข้ามาแล้วนะครับผู้ใช้งานจะพบกับหน้าบทความสอนใช้งาน Arduino เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิและความชื้น AHT สิบ สายสแตนเลสแบบ I square C นั่นเองครับต่อมานะฮะให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงมาล่างเล็กน้อย ผู้ใช้งานจะพบกับขั้นตอนการเชื่อมต่อวงจรละเอียดถ้าผู้ใช้งานดูรูปภาพการเชื่อมต่อวงจรเมื่อตอนต้นวิดีโอไม่ทัน ผู้ใช้งานสามารถย้อนกลับเข้ามาดูได้ในหน้าบทความนี้ได้เลยครับ ต่อมานะฮะให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงด้านล่างเล็กน้อยนะฮะเป็นข้อที่สองนะผู้ใช้งานจะพบกับลิงก์หนึ่งลิงก์นะฮะซึ่งเป็นลิงก์สำหรับการดาวน์โหลดไฟล์ library ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกไปยังลิงก์นี้ได้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะฮะผู้ใช้งานจะพบกับหน้า website MediaFire ซึ่งเป็น website ที่ทางเราได้นำไฟล์ library มาฝากไว้ ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกที่ปุ่มดาวน์โหลดที่อยู่ตรงนี้ได้นะฮะทำการดาวน์โหลดไฟล์ library เมื่อทำการดาวน์โหลดไฟล์เสร็จแล้วนะครับ ให้ผู้ใช้งานเข้าไปโฟลเดอร์ที่ผู้ใช้งานเก็บไฟล์ที่ดาวน์โหลดไว้ แต่ว่าถ้าผู้ใช้งานท่านไหนนะที่ไม่มั่นใจว่าตัวเองเนี่ยตั้งค่าปลายทางของการดาวน์โหลดไว้ที่โฟลเดอร์ไหน ในกรณีที่ผู้ใช้งานใช้เป็นเบราว์เซอร์ Chrome ของทางเรานะฮะให้ผู้ใช้งานเลือกไปที่ไอคอนรูปดาวน์โหลดที่บนนี้กดเข้าไปเขาจะปรากฏชื่อไฟล์ที่ผู้ใช้งานทำการดาวน์โหลดไว้เมื่อสักครู่นี้ขึ้นมาจากนั้น เลือกไปที่ไอคอนรูปโฟลเดอร์ที่ด้านหลังกดเข้าไป เขาจะพาผู้ใช้งานเข้ามาในโฟลเดอร์ที่ผู้ใช้งานเก็บไฟล์ที่ดาวน์โหลดไว้นั่นเอง เมื่อเข้ามาในโฟลเดอร์ที่เก็บไฟล์ที่ดาวน์โหลดเอาไว้แล้ว ผู้ใช้งานจะพบกับไฟล์หนึ่งไฟล์ซึ่งเป็นไฟล์ WinRAR ให้ผู้ใช้งานทำการแยกไฟล์มาได้เลยนะครับสำหรับผู้ใช้งานที่เพิ่งเคยเข้ามาดูคลิปวิดีโอของทางเราเป็นครั้งแรก การแยกไฟล์ WinRAR หรือ WinZip ผู้ใช้งานจำเป็นที่ต้องติดตั้งโปรแกรม WinRAR หรือว่า WinZip ในเครื่องก่อนนะก็ถ้ามีโปรแกรมทั้งสองนั้นอยู่แล้ว ก็ทำการแยกไฟล์มาเลย เมื่อทำการแยกไฟล์มาแล้วนะฮะเราจะได้โฟลเดอร์หนึ่งโฟลเดอร์แบบนี้ให้เรากดคลิกเข้าไปก่อนนะภายในเขาจะมีโฟลเดอร์ย่อยห้าตัว โฟลเดอร์ย่อยทั้ง ห้า นี้คืออ่า library ของตัวนี้นะของเซนเซอร์ตัวนี้นะฮะให้ผู้ใช้งานทำการ copy หรือ cut โฟลเดอร์ทั้ง ห้า นี้นะจะเป็น copy หรือ cut ก็ได้และนำไปไว้ใน document เข้ามาในโฟลเดอร์ Arduino และเข้ามาในโฟลเดอร์ libraries เมื่อเข้ามาในโฟลเดอร์ libraries แล้วให้ผู้ใช้งานทำการวางตัวโฟลเดอร์ libraries ทั้ง ห้า นั้นลงไป อ่ะภาพรวมจะเป็นประมาณนี้นะฮะจากนั้น ให้ผู้ใช้งานทำการเปิดโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี ขึ้นมานะฮะ เมื่อทำการเปิดโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี ขึ้นมาแล้วขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการย้อนกลับเข้าไปในหน้าบทความครั้งหนึ่ง เมื่อทำการย้อนกลับเข้ามาในหน้าบทความแล้วนะฮะให้ผู้ใช้งานทำการ เลื่อนหน้าบทความลงไปด้านล่างนะฮะจนไปถึงข้อที่ ห้า ผู้ใช้งานจะพบกับโค้ดตัวอย่างหนึ่งตัว ให้ผู้ใช้งานทำการ Copy โค้ดตัวอย่างทั้งหมดเลยนะ และนำไปวางไว้ในโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี แบบนี้ ต่อมานะฮะให้ผู้ใช้งานทำการเลือก Serial Port เชื่อมต่อกับบอร์ดโดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ด้านบนนะฮะจากนั้นเลือกมาที่เมนู Port และทำการเลือก Serial Port ที่เชื่อมต่อกับบอร์ดจากนั้นทำการเลือกประเภทของบอร์ดใช้งาน ในที่นี้ทางเราจะเป็นบอร์ด Arduino ยู เอ็น โอ อาร์ สาม มาเลือกเป็น Arduino ยู เอ็น โอ จากนั้นทำการอัปโหลดเข้าลงบอร์ดโดยเข้าไปที่แถบเมนู Sketch ด้านบนนะฮะจากนั้นเลือกมาที่เมนูอัปโหลด ปึ๊บแบบนี้ อ่ะ เมื่อทำการกดเข้าไปที่เมนูอัปโหลดแล้ว อันนี้ไม่แน่ใจว่าของทุกคนจะขึ้นไหม ถ้าใครไม่ขึ้นก็ปล่อยไป แต่ถ้าเกิดว่าใครขึ้นมาตรงนี้จะเป็นหน้าต่างบันทึกโค้ดผู้ใช้งานจะบันทึกหรือไม่บันทึกก็ได้นะถ้าไม่บันทึกก็กดกากบาทหรือว่าปุ่ม cancel ด้านล่างได้เหมือนกันนะจากนั้นรอโปรแกรมทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดสักครู่ เมื่อโปรแกรมทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดเสร็จจะมีข้อความ Done Loading ปรากฏขึ้นมาที่ด้านล่างของโปรแกรมแบบนี้นะต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมา โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ด้านบนนะฮะจากนั้นเลือกมาที่เมนู Serial Monitor หรือว่าจะกดคลิกไปที่ไอคอนรูปแว่นขยายที่ตรงนี้ได้เหมือนกัน เมื่อการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมาแล้ว ให้ผู้ใช้งานทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลให้เป็น หนึ่งหนึ่งห้าสองศูนย์ศูนย์ นะฮะเมื่อการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลแล้วจะเห็นได้ว่าในหน้าจอ Serial Monitor จะปรากฏค่า อุณหภูมิและความชื้นขึ้นมานะครับตอนนี้อุณหภูมิในห้องผมอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศาโดยประมาณนะความชื้นอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเก้าประมาณนี้ นะโอเคต่อมาจะเป็นช่วงการทดลองช่วงการทดลองนะฮะเดี๋ยวผมจะใช้เป็นไดร์เป่าผมนะเป่าลมร้อนไปที่ตัวเซ็นเซอร์แล้วเรามาดูความเปลี่ยนแปลงกันนะฮะ โอเคพอแล้วอ่ะ จะเห็นได้ว่าเมื่อเราใช้ไดร์เป่าผมเป่าลมร้อนไปที่ตัวเซ็นเซอร์ นะฮะค่าอุณหภูมิเขาจะเพิ่มขึ้นและค่าความชื้นจะลดลงอันนี้เป็นไปตามกลไกธรรมชาติเนาะถ้าความร้อนมันเพิ่มขึ้นสูง อุณหภูมิเพิ่มขึ้นสูงความชื้นในอากาศก็จะลดลงแต่เมื่อเราทำการปล่อยเซ็นเซอร์ไว้ในสภาพปกติสภาวะปกติค่าอุณหภูมิเขาจะค่อยๆลดลงและค่าความชื้นก็จะค่อยๆกลับมานั่นเองนะครับนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ cybertice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ